You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Triple kill. Your team has destroyed a tower.
ดีจ้า วันนี้พบผมช่อง 2111 วันนี้ผมจะมาเล่นตัว Zill มาถึงแล้วก็มาฟาร์ม buff ฟ้ากันก่อนเลย มาพอเราเอา buff ฟ้าเสร็จเรามา buff แดงต่อเลย ไปตีไปตีไป เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนข้างล่าง โอเคเหลือตัวเดียวเพื่อนรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะเวล4แล้วเดี๋ยวไปช่วย เอาครับ มาบวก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 เลยบวกเลยบวกเลย ไปโดดไปป๊อก ulti ปับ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 โบบาโบบาเรียบร้อยแตกไปหนึ่ง
Defeated an enemy.
เรียบร้อยตัวหนึ่งไป double kill ไปครับต้นเกม โอเค สวยงามครับจังหวะไฟเมื่อกี้เรียบร้อยเก็บไป2
An ally has been defeated.
อ้าวเรียบร้อยซานิสโดนไปอีกหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนข้างบนกันก่อนเลย อ้าวลิงน้อยลิงอีกแล้วแตกเรียบร้อย ไป เนี่ยครับฟาร์มดีก็อย่างเงี้ยนะครับเพื่อเล่นสบาย <laughs> มาผมน่าจะคิวไอตัวนี้ไม่ได้นะมาลอดเนี่ยผมไปฟาร์มต่อดีกว่า นี่ครับ พอไม่ได้บวกก็ไปฟาร์มต่อครับ เอาของเอาอะไรเรียบร้อยแล้ววิ่งไปช่วยเพื่อนต่อ ไปฟาร์มไปฟาร์มไป เหมือนข้างล่างจะมีประเด็นกันอีกแล้วเดี๋ยวต้องวิ่งไปช่วยเขาหน่อยขอฟาร์มก่อนละกัน เอากระตุกอีก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราไปขโมย buff ฟ้าเขาสักหน่อยดีกว่าไป ไม่ยอมเอาใช่ไหมมาไปขโมยกันหน่อยดีกว่าไปเพื่อนเอ้ยเอ้ยแบบว่ะแบบว่ะอ้าวเรียบร้อยโบบาโบบาเรียบแตกไปหนึ่งไป ปุ๊บ แตกไปนี่โบบาโบบาเรียบร้อย2ตัว3ตัวไป นี่ไงเราบอกแล้ว3ตัว โอ้โหต้นเกมก็คิวไป5แล้วมาเอามังกรกันต่อเลย เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยกันตีเดี๋ยว นั่นแหละ เรียบร้อยครับมังกร เพื่อนบอกกูว่างงานแล้ว <laughs> มาฟาร์มต่อฟาร์มต่อเอาของ เอ้ยเหมือนข้างบนจะมีประเด็นว่ะไปช่วยเพื่อนหน่อยไปเร็วบวกเลยบวกเลยเพื่อนบวกเลย <laughs> จะบวกอย่างเดียวเลยวะ ยังไงยังไงบวกไหม ฝั่งนู้นบวกไหม ไม่บวกก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมเอาว่าฟ้าก่อนไป โอ้ย shutdown ฝั่งนู้น shutdown เพื่อนเราไปแล้ว1คน อุ้ยป้อมบนไม่มีใครมากันจริงดิ แตกเอาเนี่ย ไปเราเคลียร์คลิปเสร็จก่อนไปเราไปช่วยเพื่อน เดินเยอะๆครับ เล่นฟาร์มก็เดินเยอะๆเดี๋ยวจะโดนด่าเอา ไปเดินทุกเลนอ่ะเดินไม่ทุกเลนอ่ะเล่นเถอะ เดี๋ยวจะโดนด่าว่าไม่ช่วยเพื่อน อ้าวแหวนเรียบร้อยปะเรียบร้อยไปแตกหนึ่ง เอ้ยลิงทำไรทำไร ไม่ได้แดกหรอก ไปฟาร์มต่อฟาร์มต่อ
An enemy has been defeated.
เอ้ยข้างล่างมีประเด็นกันอีกแล้วข้างล่างมีประเด็นกันอีกแล้วไปโบบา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 เรียบร้อยแตกไปหนึ่งละ ยังไงอารัมยังไงอารัมก็แตกไปอ้าวผีเสื้อน้อย ผีเสื้อน้อยหนีไปหนีได้หนีไป เรียบร้อยดิ หนีไปไหนล่ะเรียบร้อยดิเอ้ยโอ้โหมี flicker หลบอ่ะอ้าวเรียบร้อย double kill ไป สกอร์ตอนนี้8ฆ่า8ตาย0 assist 3
Has destroyed a tower.
ลิงมาดิ ลิงมาดิ นี่ทักทายไป ทักทายไป บวกไม้ลิง บวกไม้ลิง ลิงไม่บวกว่ะ อุ๊ย อุ๊ย มันเอาว่ะ มันเอาว่ะ โบบาโบบาไป เรามาดิ ลิงก็มาดิ นี่กดแข่งไปทีนึง ก็มาดิลิง แตกไปเองดิ ลิงแตกไปดิ โอ้โห ตายว่ะ จะโชว์เทพซะหน่อย ตายเอง
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ไปเอามังกรเล็กกันดีกว่า เอ้ย อ้าว ลิง เจอกันอีกแล้ว โบบาโบบาไป เรียบร้อย แตกไหม อุ๊ย หนีว่ะ นี่ หนีได้หนีไป หนีได้หนีไป อะไรละแวน โอ้โห ตามมาสิ ตามมาสิ อยากฆ่าก็ตามมาสิ ตามมา เร็วๆ ตามมา นี่ไง โบบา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 ไป แวน ยังไง แวน แวนแตก รอดไหมวะ รอดไหมวะ มาดิ มาหลอดก็มาดิ รอดเฉย <laughs> หัวร้อนแล้วมั้งน่ะ ไปฟาร์มต่อครับ ฟาร์มต่อไป อุ๊ย แหลกอะไรวะเนี่ย เอาฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้เลยวะ โอ้โห ฆ่าจนฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ คิดเอา ครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้โห แค่แรงแพทเอง MVP ก็เป็นของผมอยู่แล้ว นี่แคปไปก่อนหนึ่งที นี่เพื่อนบอกสุดยอดเลยลูกเพ่ Legendary ไปด้วย นี่แคปไปอีกหนึ่งที ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็ลองเม้นต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ
This is my song.